ครับท่านผู้ชม ภารกิจมื้อนี้ก็บ่แม่นหยังดอก มื้อเช้านี่ไปเห็นนั่น <laughs> ออกไปบ้าน เห็นหัวหน้าทีมงานบ้านดงม่องเพิ่นได้เห็ดมาอันกะต่าหนึ่ง บัดนี้ก็ว่างงานอันซ่อมแมคโครพอดี ก็เลยสิเข้าป่า ไปหาเบิ่งจักหน่อยก่อนนะ พ่อค่ามันพอได้ย้ายมาแกง เห็ดก็ดีคัก ออกได้ตลอดปี <laughs> มื้อนี้แต่งตัวรัดกุมแหน่จักหน่อย เพราะว่ายุงมันหลายครับ เทิงฝนก็สิตกก็พ้องกัน ก็สิได้แหน่บ่ได้แหน่ ก็เดี๋ยวสิถ่ายคลิปหลายๆ ก็สิบ่ทันได้ดอก เบิ่งฟ้าฝนก็สิตกครับ เอา เก็บพอนั่นได้ไปฝากผู้เฒ่า ได้แกงเนาะครับ ครับผม ครับท่านผู้ชม หมดเวียกกันมาเก็บเห็ดคือเก่า โอ้ คนบ่พ้อบ่ยอมนี่ บานเนาะครับ คนเก็บบ่ทัน ช่วงนี้ฝนตก ช่วงนี้ก็สิพ้อแต่ดอกบานๆ ฝนตกสองสามมื้อว่าหั่นล่ะครับ คนก็บ่ได้มาเก็บ ก็เลยบาน นี่ก็สิพ้อแต่เห็ดมันบานล่ะครับ มานี่เบิ่งทรง เก็บไป โอ้ อากาศก็ครึ้ม คือฝนจะตกนี่แหละครับ เอา เก็บไปเรื่อยๆ เบิ่งแล้วกัน โอ้ อากาศดีครับ ท่านผู้ชม เหมาะกับการเก็บเห็ดในมื้อนี้ <laughs> แต่ฝนสิตก เอา พามาเบิ่งเห็ดละโงก มีสองดอกครับ สีแดงดอกหนึ่ง เอ๊ะ ลอดสายตาเพิ่น คนบ่ค่อยได้มาเก็บหลายบ่มื้อนี้ ครับ ดอกน้อย ดอกนึง อากาศดีครับ อากาศดีมื้อนี้ ท่านผู้ชม ครับ ท่านผู้ชม มื้อนี้ก็สิพ้อแต่เห็ดบานแล้วเนาะ เอา อากาศก็มืดค่ำลง ครับ สิพามุดหาดีกว่า เห็นแวบๆ อยู่นั่นไง โอ้ หมู่หนึ่ง ก็สิพอได้กินอยู่ดอกครับ ดีอยู่นะ หมู่นี้ละ ปลาคันจ้องนี่ละ โอ้ ได้บรรยากาศ ผิดแต่บ่มีหมู่มานำ <laughs> เก็บอยู่เลาะๆ ถนนนี่แหละครับ ท่านผู้ชมเอ้ย ท่านผู้ชม พ้อแต่เห็ดละโงกบานแล้วมื้อนี้ ครึ้มก็ครึ้ม หมู่เพิ่นก็เมือหมดแล้ว สิได้เดินจรคือเพิ่นละตัวนี้บาด <laughs> โอ้ แต่บรรยากาศดีครับมื้อนี้ บ่ฮ้อน อากาศดีครับ ครับ นี่ก็เป็นผลงาน เอาไปเท จะได้ทำการล้าง ในลำดับต่อไปครับ เฮ็ดอันใดแนวพวกนี้เนาะ โอ้ แดงหน่อย ครับผม ครับ หลังจากดั้นด้นหามาก็ 2-3 ชั่วโมง ก็ได้กระติกสีน้อยหนึ่งพอดีนั่นแหละครับ แต่หันเป็นเห็ดบาน <laughs> เบิ่งลักษณะแล้ว อันหมู่เพิ่นที่มาหาจากบ้านไกลๆ เนี่ย เพิ่นก็สิบ่ค่อยได้มานะครับ เทิงฝนตก ก็เลยพอหลงเหลือเห็ดให้บานได้เก็บแหน่ ครับ โอ้ เดี๋ยวก็สิพาเบิ่งบรรยากาศดงบ้านเฮาเนาะ ก็ยังดีอยู่ครับ ที่ยังหลงเหลือดง พอได้ออกเห็ด ถือว่าเป็นการพักผ่อนหย่อนใจแหละครับ หลังจากทำงาน อาชีพหลักซ่อมแมคโครเอย เบิ่งเครื่องจักรเครื่องกล ก็หาเวลาว่างมาเข้าป่า พักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกาย ถือว่าย่าง <laughs> 3-4 ชั่วโมง <laughs> เดี๋ยวก็สิเอาเข้าไปบ้านล่ะครับ เอาไปล้างแล้วก็ไปฝากผู้เฒ่าผู้แก่ ครับผม